สวัสดีค่ะทุกคนก็คลิปแกะพัสดุอีกแล้วนะคะ รอบนี้เราก็รวบรวมมาทั้งหมด 12 ชิ้นนะคะ ก็กะว่าแบบว่าจะแกะรวดเดียวให้ทุกคนดูกันแบบจุใจเป็นการส่งท้ายปี 2020 กันเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีอีกหลายชิ้นที่กำลังตามมานะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูว่าแบบเราซื้ออะไรมาอีกบ้างอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะว่า 12 ชิ้นที่เราสั่งมามีอะไรบ้างนะคะ โอเคก็เราได้มาทั้งหมด 3 อย่างนะคะ อันแรกก็เป็น Magazine Official Arms อันนี้ของแจยอนนะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะ แต่ว่าเคยได้ยินมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีบั้ม Awaken นะคะ ปกแจยอน แล้วก็พร้อมกับการ์ดแทยงนะคะ ก็เลยแบบว่า ได้มาใน combination ที่แบบว่า ยอดเยี่ยมนะ <laughs> ก็เลยสั่งมานะคะ อ๋อเขาใส่เคสมาด้วย ก็เป็นการ์ดคิโนะแทยงนะคะ ของน่าจะพันช์นะ แล้วก็เขามีของแถมมาให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ รีวิวตามนี้นะคะ เผื่อใครอยากไปซื้อตามเนาะ อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้ใส่ชื่อร้านมาให้เหมือนตอนแรกๆนะคะ เพราะแบบมีหลายร้านที่เราเคยซื้อด้วยแล้วเขาโกงอ่ะ คือเราได้ของจริงแต่แบบเขาโกงอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่อยากใส่ชื่อร้านเขาไว้ในวิดีโอเรานะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราได้ของแล้วคนอื่นได้ไหม หรือว่าเขาแบบโกงไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแนบมาในซองก็จะโชว์ให้ดูแล้วกันเนาะว่ามันมาจากไหนนะคะ อันนี้เราซื้อแบบพร้อมส่งมานะคะ คือเราอะรู้สึกว่าเราซื้อการ์ดแจฮยอนมาพอสมควรนะ แต่แบบไปเปิดดูจริงๆแล้วแบบเรามีไม่เยอะเลยนะ ก็เลยแบบเจอคุณคนนี้เขาขายพร้อมส่งอยู่พอดีนะคะ ก็เลยซื้อมา ได้มา2ใบนะ เป็น Fire Truck ทั้ง2เวอร์นะคะ คือแบบเขาบอกว่าตำหนิใช่ป่ะ แต่ว่าจริงๆเราก็แบบว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นั่นแหละ ก็คือได้แจฮยอน Fire Truck มา2ใบนะคะ ซึ่งอ๋ออันนี้เป็น คิโนะนะคะ ก็คือเราแบบ เพิ่งสั่ง คิโนะพันช์มา เพราะว่าตอนที่มันเปิดให้ pre อ่ะ คือเราก็แบบช็อตสุดๆ ก็เลยไม่ได้ซื้อเนาะ แล้วก็มาตามซื้อที่หลังนะคะ ก็เรามี อีกเวอร์หนึ่งอยู่แล้วนะ ก็ตอนนี้มาเก็บเวอร์นี้ เพิ่มนะคะ เวอร์ที่ใส่ชุดสีดำ ก็เราซื้อมาเป็นบั้มเปล่านะคะ เพราะว่าเรา มีการ์ดของชยงครบทั้ง2เวอร์แล้ว ขอเช็คของก่อนเพราะว่าร้านแจ้งว่ามีของครบยกเว้นการ์ดนะคะ ก็โอเคก็มีไอ้ที่พับๆแบบนี้นะ แล้วก็ ตัวคิโนะข้างในนะคะ ต่อมาก็คือชิ้นนี้นะคะ จากสำนักพิมพ์ Lobster นะ ก็จริงๆไม่ใช่ของติ่งแบบว่าขนาดนั้นนะ แต่ว่า ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ แกะพัสดุแล้วกัน <laughs> ก็คือ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน เราแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าช่วงนี้ว่างนะ ก็เลยอยากอ่านหนังสือ หนังสือที่ว่าก็คือหนังสือนิยาย ตึง โอ้ยสวยงาม แล้วคือแบบเข้ากับบรรยากาศตอนนี้สุดๆเลย ตอนนี้ที่เราอัดเป็นวันจันทร์อะวันจันทร์ที่20หรือเท่าไหร่อะ นั่นแหละ ก็คือช่วงนี้โควิดเริ่มกลับมาแล้ว แล้วเรื่องนี้ถ้าใครเคยอ่านน่าจะเคยเห็นปะ ก็ที่เราสั่งมานะคะมัน เป็นนิยายวายนะ ไม่ใช่ฟิกนะคะ ก็คือเป็นนิยายวายธรรมดา ชื่อเรื่องก็คือเมื่อไหร่จะเลิกเป็นสลิ่มนะ ก็เรื่องเนี้ยเราเคยเห็นตอนช่วงแบบโควิดแรกๆ ช่วงแบบต้นปีแบบเมษามีนาอะไรเงี้ย เราเพิ่งได้มาอ่านนะคะ แล้วก็เขามีเล่มขายอยู่ด้วยก็เลยซื้อมาเพราะว่าชอบ เรื่องราวก็คือแบบว่านายเอกอะไปชอบพระเอก แต่ว่าพระเอกเป็นสลิ่มแล้วเหมือนแบบว่านายเอกก็แบบพยายามเบิกเนตรจนสุดท้ายก็แบบว่าเบิกเนตรสำเร็จอะไรประมาณนี้ ก็เราสั่งมาเป็นบั้ม SuperM เวอร์เมกานะคะ เวอร์เมกาก็คือสันปกมันจะเป็นสีดำนะ กล่องนี้หนักมากเลยอะ กล่องแบบตุงด้วย มันจะเป็นอะไร เดี๋ยวก่อน คือแบบหนักมากอะ มันคืออะไรอะ อ๋อ SuperM เหรอ อ๋อ ตึง รีวิวได้ที่ อันนี้นะคะ โอ้ยน่ารักมากเลย เขาก็แบบว่าเราซื้อ SuperM ใช่ไหม แล้วเขาก็ถามว่าเราเมนใครอะไรเงี้ย ก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งของแถมเพิ่มมาให้ นี่มีรูปไทยงด้วย น่ารักมากเลยอะแล้วคือมันหนามาก อ๋อ คือบั้มอะมันหนาอยู่แล้ว คือบั้ม SuperM อะหนามากๆนะ แต่ว่าตอนนี้เรายังได้ไม่ครบนะทุกคน คือเราสั่งไป3บั้ม แต่ว่าเพิ่งได้มาแค่บั้มเดียว เพราะว่าอีก2บั้มที่เหลือร้านบอกว่าแบบ มันเสียหายหนักมาก น่าจะตอนขนส่งหรืออะไรสักอย่าง คือมันเสียหายหนักมาก แล้วเราก็ต้องรอ เพราะว่าเราสั่งเป็นคิวท้ายๆนะคะ เราก็เลยสั่งบั้มlimited มาย้อมใจก่อน ระหว่างรอบั้มแบบเวอร์ปกติที่เรา pre ไปตั้งแต่นานนมแล้ว ทุกคนเราอาจจะแบบว่าแกะเร็วขึ้นไม่ค่อยได้ถนอมอะไรเท่าไหร่เลยนะ เพราะว่า เรานั่งนานเริ่มปวดหลังแล้ว จึง มันก็คือ Super M นะคะเวอร์ที่เป็นสีเขียวที่มันแบบว่ามีหน้า member อยู่ด้วยนะ อันนี้ก็คือแบบธรรมดานะคะ นี่ของเวอร์เมกานะ ไม่แน่ใจว่าต่างกับเวอร์เกายังไงแต่ว่า อันนี้ก็คือแบบว่าของเมกาที่เป็นแบบปกติอะแต่ว่าพอเป็น limited ของเว็บอะไรสักอย่าง Amazon มั้ง ก็นั่นแหละจะมีหน้า member นะคะ ทั้งเวอร์สีเขียวแล้วก็เวอร์สีส้มเลย เป็นสองบัมที่เราได้มาก็นี่เป็นอีกอันที่คิดว่าเราน่าจะรอคอยมานานมาก Oh my god ทุกคนคะ ก็คือ เดี๋ยว อ๋อ ก็มีใบนี้นะ ก็คือบั้ม Resonance Part 2 นะคะ ที่เป็นแบบนี้ อ๋อ อีกอันนึงอยู่ข้างนี้ ข้างหลัง
ก็คือเราสั่งไปนานมากแบบมากมากแต่ว่าคือเราเห็นทุกคนได้กันหมดแล้วแต่เรายังไม่ได้คืองงมากแบบ status แบบค้างอยู่ที่เกาหลีนานมากไม่ถึงสนามบินสักทีคนอื่นแบบว่าแลกการ์ดขายการ์ดไปหมดแล้วคือเราเพิ่งได้อะแล้วก็อันนี้แบบว่าตอนกดอะมีเวอร์เดียวใช่ไหมคือตอนแรกมันออกมาเวอร์เดียวแล้วก็เลยว่าเออเวอร์เดียวใช่ไหมงั้นเราก็สั่งสองบับแล้วกันปรากฏว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมามันออกมาอีกเวอร์แล้วก็แบบจ้า <laughs> นะแล้วก็เลยแบบว่าหากับพี่คนหนึ่งในทวิตนะคะเดี๋ยวไปแกะบับพร้อมกันนะ
อีกหนึ่งบั้มตัวแทนจากเกาหลีนะคะ ก็เดาไม่ยากน่าจะเป็นเวอร์ที่มันเป็นปกสีดำ คิดว่านะ เพราะเราก็สั่ง มาแค่สองอันอะ แต่ว่ากล่องมันใหญ่กว่า ตึง นี่เป็น เวอร์ อ้าว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คืออะไรเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่าเราสั่งเวอร์เดียวกันมาสี่อัน ขอร้องเดี๋ยวทำไมอ่ะ ทุกคนคือเราคิดว่าเราต้องสั่งเวอร์สีดำ โอเค
โอเคทุกคนคือมันน่าจะเป็นความผิดพลาดของเราเองก็คือ จริงๆเราควรจะสั่งอัลบั้มเวอร์สีขาว2แล้วก็เวอร์สีดำ2ใช่ป่ะแต่ว่า สีขาวล้วนเลยอะไรกันเนี่ย ตึงกล่องใหญ่อีกแล้ว เขายึดจากข้างหลังมาด้วยอ๋อโอเค ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นเศษกระดาษเฉย สิ่งที่เราสั่งมานะคะ มันคือ Summer Kit นั่นเอง คือเราอ่ะชอบเก็บอะไรพวกที่มันเป็นกล่องๆแบบนี้มากเลย พวกแบบ season greeting พวกแบบ fan kit summer kit kit ต่างๆทั้งหลายอะ คือแบบ ชอบมากแต่ว่าหลายๆอันก็มาไม่ทันนะ อันนี้คือเราได้มาในราคาที่แบบว่าดีมากนะ แล้วก็แบบของเขาบอกว่าของครบนะ แต่ว่าต้องลองแกะดู ไม่แน่ใจว่าครบกับเราครบกับครบของเขานี่คือมันอันเดียวกันหรือเปล่า อ๋อ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่มีขวดน้ำนะคะ โอ๊ย โอเคทุกคนนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวเราเปิดแนวนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าพอดีเฟรม ก็เขาบอกเราไปแล้วนะว่ามันไม่มีขวดน้ำนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ข้างในมีเป็นสติกเกอร์ มีแผ่นซีดี ก็คือได้เกือบครบอะนะคะ เราได้มาในราคาแบบ500เลยทุกคน คือแบบคุ้มสุดๆ แล้วก็ได้รูปแบบ ได้เนี่ยครบหมดเลยนะคะ แต่ว่าเราคงไม่แกะดูเนาะ นี่แล้วก็ได้พวกนี้หมดเลยนะคะ โอ้ ของเยอะมาก อ๋อ ไม่ใช่ของเยอะจะบอกว่าบับเบิ้ลเยอะมาก ก็เราสั่งมา2อย่างนะคะ ทุกคนเราเกลียดการใช้คัตเตอร์ <laughs> แบบนี้มากเราจะตัดโดนของ คือเราเคยตัดโดนของไปแล้ว คลิปหนึ่งคลิปแรกเลย คลิปแรกสุดอะทุกคนไปย้อนดูก็ได้ แล้วแบบ เนี่ยทำอย่างเงี้ย ชุกชุกชุกปรากฏว่า ของเป็นรอย ก็ นี่นะคะ เป็นเซ็ตสร้อยคอเหรอ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเรียกว่ายังไง ก็ ตึดึงเป็นสร้อยรูปไทยงนะคะ ออกมาช่วงคิกอิดนะ การ์ดอยู่ในนี้นะคะ ก็คือเซ็ตสร้อยคอค่ะ มันจะได้ทั้งสร้อยคอ แล้วก็กล่องนี่ แล้วก็ได้ การ์ดทั้ง3ใบมาด้วยนะคะ มี นี่แล้วก็นี่ นะคะ เป็นเซตแบบนี้ อันนี้ได้ครบนะคะ หมายถึงว่าที่เป็นของแทยงอะครบ ซึ่งแบบเล่มหนักมาก แล้วก็รูปดีรูปสวยนะคะ แล้วก็มีแบบ mini book อะไรอย่างงี้ต่างๆด้วย ก็คือแบบ เออ ดี ก็เราซื้อเป็นปกแทยงมานะคะ โอเค ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าก็เป็นเดียคอนอีกหนึ่งอันนะ แต่ว่านี้เป็นปกแจฮยอนนะคะ คือเราเคยมีของโดยองนะ แต่ว่าขายไปแล้วนะคะ มาดูของแจฮยอนกันนะคะ นี่ อ๋อก็คือมันได้ครบเซตเลยนะ ก็แบบว่าได้การ์ดเซตนี้ทั้งเซตนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์อันนี้ แล้วก็มีอันนี้ของแจฮยอนนะคะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่เราได้มาแกะพัสดุให้เพื่อนๆดูกันในวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพราะว่ามีไอเทมใหม่ๆมาส่งที่บ้านเราเราจะได้แบบว่ามาแกะให้ทุกคนดูนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน Merry Christmas นะคะ สภาพห้องตอนนี้แบบว่าสุดปังมาก